บทเรียนชีวิตโรมตอนที่ 27 การเปลี่ยนแปลงในภาคปฏิบัติของการดำเนินชีวิตแห่งพระกายตอนที่ 3 และในการนอบน้อม ความรักและการสู้รบ เลขโรมัน 5 โดยการดำเนินชีวิตที่ปกติ เราได้มองเห็นคำจำกัดความของการเปลี่ยนแปลง และ 3 ประเด็นที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในภาคปฏิบัติของการดำเนินชีวิตแห่งพระกายไปแล้ว ซึ่งได้แก่การถวายร่างกายของเราทั้งหลาย การให้ความคิดของเราถูกเปลี่ยนใหม่ และการใช้ของประทานของเรา บัดนี้เราก็มาถึงอีกประเด็นหนึ่ง นั่นก็คือการดำเนินชีวิตที่ปกติ ในเล็บโรมบทที่ 12 ข้อ 9 ถึงข้อ 21 อาราบิก 1 ต่อผู้อื่น วงเล็บ 1 รักกัน ในการดำเนินชีวิตที่ปกตินั้น ประการแรกเราควรมีความรักต่อผู้อื่น ในข้อ 9 เปาโลกล่าวว่าจงให้ความรักปราศจากความน่าซื่อใจคด และในข้อ 10 ก็กล่าวว่าการรักกันฉันพี่น้องนั้นจงรักอย่างอบอุ่น วงเล็บ 2 ให้เกียรติกัน ข้อ 10 ยังกล่าวว่าการให้เกียรติผู้อื่นนั้นจงเป็นผู้เริ่มก่อน ในเรื่องของการให้เกียรติกันนั้น เราต้องรวดเร็วและเป็นฝ่ายที่ให้เกียรติแก่ผู้อื่นก่อน วงเล็บ 3 มีการสามัคคีธรรมและการรับรองแขก นอกจากนั้นเรายังต้องมีส่วนในการสามัคคีธรรมเพื่อช่วยเหลือวิสุทธิชนที่ขัดสน และสอบหาโอกาสในการรับรองแขกด้วย ในวงเล็บข้อ 13 วงเล็บ 4 ชื่นชมยินดีกับผู้ที่ชื่นชมยินดี และร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ ในข้อ 15 เปาโลกล่าวว่าจงชื่นชมยินดีกับผู้ที่ชื่นชมยินดี จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ เราต้องถูกเปลี่ยนแปลงเสียก่อน เราจึงจะสามารถชื่นชมยินดี และร้องไห้กับผู้อื่นได้ มีบางคนที่เกิดมาเป็นคนที่ร้องไห้ หรือชื่นชมยินดีไม่เป็น ไม่ว่าเขาจะมีความสุขหรือความยินดีสักเท่าไหร่ เขาก็ยังคงไม่แสดงความรู้สึกใดๆ เขาไม่เคยเปลี่ยนสีหน้าเลย เป็นเหมือนรูปปั้นของมาเรียที่ตั้งอยู่ที่ทางเข้าโบสถ์คาทอลิก พี่น้องชายและหญิงบางคนก็เป็นอย่างนี้จริงๆ พวกเขาไม่รู้ว่าจะร่วมชื่นชมยินดี หรือร้องไห้กับผู้อื่นอย่างไร เป็นเหมือนก้อนหินที่ไร้ความรักใคร่ผูกพันอย่างมนุษย์ แต่การดำเนินชีวิตคริสตจักรนั้นจำเป็นต้องมีผู้ที่เปี่ยมด้วยอารมณ์ เราทุกคนจะต้องเปี่ยมด้วยอารมณ์อย่างถูกต้องและแสดงความรู้สึกออกมาได้อย่างบริบูรณ์ ข้าพเจ้าอยากมีใบหน้าที่แสดงทุกอารมณ์ของข้าพเจ้าออกมาได้อย่างถูกต้องและดีพอ ถ้าเรานำผู้คนที่มีใบหน้านิ่งเหมือนก้อนหินมาอยู่รวมกัน เราก็ไม่อาจเรียกการรวมตัวกันนี้ว่าการดำเนินชีวิตคริสตจักรได้ เราต้องเป็นศิลาที่มีชีวิต เป็นศิลาที่เต็มไปด้วยความรักใคร่ผูกพัน เราต้องเรียนรู้ที่จะร่วมชื่นชมยินดีและร้องไห้กับผู้อื่น วงเล็บ 5 คิดในสิ่งที่เหมือนกัน จากนั้นเปาโลก็ตักเตือนเราว่าจงคิดในสิ่งที่เหมือนกันต่อกันและกัน อย่าคิดในสิ่งที่ใฝ่สูง แต่จงเข้าถึงคนที่ต่ำต้อย อย่าถือว่าตัวฉลาด ในวงเล็บข้อ 16 เปาโลเป็นคนที่อยู่ในความเป็นจริง เมื่อเขาบอกให้เราเข้าถึงคนที่ต่ำต้อย ในวงเล็บในภาษากรีกอาจแปลว่าเรื่องที่ต่ำต้อยก็ได้ เขาครอบคลุมถึงมนุษย์ทุกคนและเรื่องราวทุกอย่าง เราควรพยายามเข้าถึงคนที่ต่ำต้อยและเรื่องที่ต่ำต้อย อย่าได้สูงส่งนัก แต่จงเข้าถึงคนที่ต่ำต้อยและเรื่องที่ต่ำต้อย อาราบิก 2 ต่อพระเจ้า ข้อ 11 บรรยายถึงท่าทีที่เราควรมีต่อพระเจ้า จงขยัน อย่าเกียจคร้าน จงร้อนรนในวิญญาณ จงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ วงเล็บ 1 อย่าเกียจคร้าน ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรนั้นเราต้องขยัน ผู้ที่เกียจคร้านย่อมไม่สามารถมีชัยชนะในการมีภาคปฏิบัติของการดำเนินชีวิตคริสตจักรได้ ความเกียจคร้านของเราจะต้องถูกจัดการเพื่อเห็นแก่พระกาย วงเล็บ 2 ร้อนรนในวิญญาณ เพื่อการดำเนินชีวิตแห่งพระกาย เราจำเป็นต้องมีร่างกายที่ถูกนำมาถวาย ความคิดที่ได้รับการเปลี่ยนใหม่อยู่ในการเปลี่ยนแปลงแห่งจิต และวิญญาณที่ร้อนรน ทั้งตัวของเราคือทั้งวิญญาณ จิต และร่างกาย ล้วนครอบคลุมอยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักร ร่างกายของเราจำเป็นต้องถูกนำมาถวาย จิตของเราจำเป็นต้องถูกเปลี่ยนแปลง และความคิดของเราจำเป็นต้องถูกเปลี่ยนไปในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า เพื่อเห็นแก่การดำเนินชีวิตคริสตจักร ความคิดของเราจะต้องถูกเปลี่ยนใหม่ ไม่ใช่แค่โดยรับการสอนเท่านั้น แต่ต้องถูกเปลี่ยนใหม่โดยถูกเปลี่ยนแปลง คือมีองค์ประกอบของพระคริสต์แผ่ขยายเข้าสู่ความคิด เพื่อจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนไปในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า การเปลี่ยนแปลงจิตของเรานั้นขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนใหม่แห่งความคิดของเราเป็นหลัก ถ้าเราเอาจริงเอาจังกับการมีภาคปฏิบัติของการดำเนินชีวิตคริสตจักร เราก็จำเป็นต้องถวายร่างกายของเรา ต้องให้จิตของเราถูกเปลี่ยนแปลง และต้องถูกเผาผลาญและร้อนรนในวิญญาณของเรา ถ้าเรามีใจเพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักร แต่ไม่ได้ถวายร่างกายของเราแก่คริสตจักร เราก็ไม่อยู่ในความเป็นจริง แต่สมมุติว่าร่างกายของเราอยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักร ทว่าความคิดของเราก็ยังอาจเต็มไปด้วยทัศนคติ แนวคิด และประเพณีเก่าๆ สมมุติว่าความคิดของเราเต็มไปด้วยความฉลาด จินตนาการ และทัศนคติที่อยู่ฝ่ายธรรมชาติของเรา เราก็อาจมาที่คริสตจักรด้วยร่างกายของเรา แต่เราก็นำเอาความคิดเจ้าปัญหาของเรามาด้วย ความคิดที่ไม่ถูกเปลี่ยนใหม่นี้จะเป็นปัญหาต่อคริสตจักรอย่างใหญ่หลวง ร่างกายของเราจะต้องถูกนำมาถวาย และความคิดของเราก็ต้องถูกเปลี่ยนใหม่ด้วย สมมุติว่าร่างกายของเราถูกนำมาถวาย และความคิดของเราก็ถูกเปลี่ยนใหม่แล้ว โดยพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่วิญญาณของเรายังคงเย็นชาอยู่ ถ้าอย่างนั้นเราก็ยังใช้การไม่ได้สำหรับการดำเนินชีวิตคริสตจักร หลังจากที่ได้นำร่างกายมาถวายและความคิดถูกเปลี่ยนใหม่แล้ว เรายังจำเป็นต้องมีความร้อนรนในวิญญาณ เราปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเห็นวิสุทธิชนทุกคนในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า มีคุณลักษณะทั้ง3ประการนี้ ร่างกายที่ถูกนำมาถวายให้แก่การดำเนินชีวิตคริสตจักร ความคิดที่ถูกเปลี่ยนใหม่อย่างครบถ้วน โดยการเปลี่ยนแปลงแบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่าที่อยู่ในจิต ความคิดที่ปราศจากแนวคิดฝ่ายโลก ฝ่ายธรรมชาติและฝ่ายศาสนา ทั้งยังซาบซ่านไปด้วยความคิดขององค์พระผู้เป็นเจ้าไปทั้งหมด และยังมีเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างบริสุทธิ์หมดจด และวิญญาณที่ร้อนรนดุจไฟ ถ้าวิสุทธิชนทุกคนที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าล้วนเป็นเช่นนี้ การดำเนินชีวิตคริสตจักรก็ช่างยอดเยี่ยมยิ่งนัก วงเล็บ3 ปรนนิบัติอย่างทาส ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรเรายังต้องเป็นทาสปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย ทาสคือผู้ที่ถูกขายให้แก่นายของตน และไม่มีเสรีภาพใดๆอีกต่อไป เราต้องเป็นบุคคลเช่นนี้เพื่อการดำเนินชีวิตแห่งพระกาย โดยเป็นทาสปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า และไม่มีเสรีภาพที่จะทำสิ่งใดตามตัวเราเอง ดังนั้นเราจึงต้องไม่เกียจคร้านต่อพระเจ้า เราต้องร้อนรนในวิญญาณของเรา และเป็นทาสปรนนิบัติพระองค์ อาราบิก 3 ต่อตัวเราเอง ในโรมบทที่ 12 เรายังมองเห็น 4 ด้านของการดำเนินชีวิตที่ปกติ ซึ่งมีต่อตัวเราเองด้วย วงเล็บ 1 ชื่นชมยินดีในความหวัง คริสเตียนอย่างเราควรเป็นผู้ที่ชื่นชมยินดี เพราะเรามีการรับสุของค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอ ถ้าเรารับสุของค์พระผู้เป็นเจ้าในด้านความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ เราจะไม่เพียงมีความยินดีอยู่ภายในเท่านั้น แต่เราจะมีความชื่นชมยินดีทางภายนอกด้วย กระทั่งในเวลาที่มีปัญหา เราก็ยังควรชื่นชมยินดี และสามารถที่จะชื่นชมยินดีในความหวังได้ เราไม่ใช่ผู้คนที่ไม่มีพระเจ้าและไม่มีพระคริสต์ซึ่งไร้ความหวัง ในเล็บเอเฟโซบทที่2ข้อ12 เรามีพระเจ้าและเราก็มีพระคริสต์ ดังนั้นไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เราก็มีความหวังและสามารถที่จะชื่นชมยินดีในความหวังได้ วงเล็บ2 อดทนในความทุกข์ยาก คริสเตียนอย่างเรายังต้องสามารถที่จะอดทนในความทุกข์ลำบากได้ด้วย เราต้องเป็นผู้ที่อดทน โดยการชื่นชมยินดีในความหวัง เราจึงสามารถทนต่อความทุกข์ลำบากได้ทุกชนิด ในโรมบทที่5ข้อ3กล่าวว่า เรายังโอ้อวดในความทุกข์ลำบากด้วย เราไม่เพียงสามารถอดทนได้เท่านั้น แต่เรายังโอ้อวดในความทุกข์ลำบากด้วย วงเล็บ3อธิษฐานด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง ถ้าจะอดทนต่อความทุกข์ลำบากเราก็ต้องอธิษฐานด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง เราจำเป็นต้องอธิษฐานอย่างมั่นคงไม่ลดละ เรื่องนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราสามารถอดทนต่อความทุกข์ลำบากได้เท่านั้นแต่ยังสามารถที่จะคงอยู่ในการรับสุของค์พระผู้เป็นเจ้าต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์และในน้ำพระทัยของพระองค์ด้วย วงเล็บ4เกลียดชังและเอาชนะสิ่งที่ชั่วทั้งยึดมั่นสิ่งที่ดีไว้ นอกจากทั้งหมดที่ว่ามานี้แล้วในฐานะพลไพร่ที่แยกบริสุทธิ์ของพระเจ้า เรายังต้องเกลียดชังและเอาชนะสิ่งที่ชั่ว ทั้งยึดมั่นสิ่งที่ดีไว้ คริสเตียนอย่างเราซึ่งถูกแบ่งแยกไว้คืนสู่พระเจ้าจะต้องผดุงรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานที่สูงสุดในการประพฤติ เป็นมาตรฐานที่อยู่เหนือกว่ามาตรฐานของคนที่มีศีลธรรมและจริยธรรม อาราบิก4ต่อผู้ข่มเหงและศัตรู เรายังต้องดำเนินชีวิตที่ปกติในส่วนที่เกี่ยวกับผู้ที่ข่มเหงเราและศัตรูของเราด้วย วงเล็บ1อวยพรและไม่สาปแช่งเลย เราควรอวยพรแก่ผู้ที่ข่มเหงเราและไม่สาปแช่งเขา ในวงเล็บบทที่12ข้อ14ไม่ว่าผู้อื่นจะปฏิบัติต่อเราแย่ขนาดไหนปากของเราก็ยังควรพูดแต่คำอวยพรเท่านั้นไม่ใช่คำสาปแช่ง ในขณะที่เราเป็นศัตรูขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น พระองค์ทรงอวยพระพรแก่เรามากมายนักเราจึงควรอวยพรแก่ศัตรูของเราและผู้ที่ข่มเหงเราในลักษณะเดียวกัน นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของการดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทขององค์พระผู้เป็นเจ้า วงเล็บ2ไม่ทำชั่วตอบแทนการชั่ว เราไม่ควรทำชั่วตอบแทนการชั่วของใครในวงเล็บข้อ17ถ้าว่าตามกฎบัญญัติก็คือตาแทนตาและฟันแทนฟัน แต่วันนี้เราอยู่ภายใต้พระคุณไม่อยู่ภายใต้กฎบัญญัติเราจึงต้องไม่ทำชั่วตอบแทนการชั่ว แต่ต้องทำดีตอบแทนการชั่วเหมือนดังที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำต่อเรา วงเล็บ3ไม่แก้แค้นเพื่อตัวเองนอกจากนั้นเรายังไม่ควรแก้แค้นเพื่อตัวเองด้วยแต่ต้องให้พระพิโรธของพระเจ้าได้มีฐานะเพราะการแก้แค้นนั้นขึ้นอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าในวงเล็บข้อ19ขณะที่เรามีภาคปฏิบัติในการดำเนินชีวิตคริสตจักรพร้อมด้วยการดำเนินชีวิตมนุษย์อย่างปกตินั้น เราไม่ควรแก้แค้นเพื่อตัวเองเลย เราควรยินดีทนต่อการที่ผู้อื่นปฏิบัติต่อเราอย่างไม่ถูกต้องและทนรับความสูญเสียทุกอย่าง เราควรปล่อยให้สถานการณ์ทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์อันทรงอำนาจสิทธิขาดขององค์พระผู้เป็นเจ้า และให้พระองค์มีฐานะที่จะทำทุกสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการได้ตามอำนาจสิทธิขาดของพระองค์ วงเล็บ 4 สุมถ่านที่ลุกโพลงไว้บนศีรษะของเขา โดยการให้เขากินและให้เขาดื่ม ในข้อ 20 เปาโลกล่าวว่า แต่ถ้าศัตรูของท่านหิวก็จงให้เขารับประทาน ถ้าเขากระหายน้ำก็จงให้เขาดื่ม เพราะว่าการทำอย่างนั้นเป็นการสุมถ่านที่ลุกโพลงไว้บนศีรษะของเขา อันที่จริงนี่ก็คือการรักศัตรูของเรา ความรักที่เรามีต่อเขาจะเป็นการสุมถ่านที่ลุกโพลงไว้บนศีรษะของเขา เพื่อจะหันเขามาสู่องค์พระผู้เป็นเจ้า หนทางที่ดีที่สุดในการทำให้ศัตรูของเราสงบลง ก็คือการนำอะไรออกมาให้เขาได้กินและดื่ม ดังนั้นเปาโลจึงสั่งเราว่า อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี ในวงเล็บข้อ 21 วงเล็บ 5 อยู่ด้วยกันกับคนทั้งปวงอย่างสันติสุข สุดท้ายนี้ในส่วนที่ขึ้นอยู่กับเรานั้น เราต้องอยู่ด้วยกันกับคนทั้งปวงอย่างสงบสุข ในวงเล็บข้อ 18 บางครั้งการอยู่ด้วยกันกับคนทั้งปวงอย่างสงบสุข ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะอีกฝ่ายไม่อยากมีชีวิตที่สงบสุข ในสถานการณ์อย่างนั้น เราก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นเปาโลจึงกล่าวว่า ถ้าเป็นไปได้ เราควรอยู่ด้วยกันกับคนทั้งปวงอย่างสันติสุข อาราบิก 5 โดยทั่วไปจงเตรียมพร้อมที่จะทำสิ่งที่ดีงามในสายตาของคนทั้งปวง โดยทั่วไปแล้วเราต้องเตรียมพร้อมที่จะทำสิ่งที่ดีงามในสายตาของคนทั้งปวง ในวงเล็บข้อ 17 เราต้องคิดให้มากเพื่อจะทำสิ่งที่ดีงามในสายตาของคนทั้งปวง และเราต้องคิดไปล่วงหน้าด้วย ถ้าเราไม่อยากทำให้ใครขุ่นเคือง เราก็ไม่ควรต่อต้านสิ่งใดที่เป็นเรื่องดีงาม แต่เราไม่ควรคิดคำนึงถึงเรื่องที่ดีงามเหล่านี้อย่างมืดบอด มิฉะนั้นเราจะไขว้เขวไปจากหนทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในเมื่อเราไม่เพียงมีชีวิตเป็นอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าเท่านั้น แต่ยังมีชีวิตเป็นอยู่ต่อหน้ามนุษย์ทั้งปวงด้วย เราจึงต้องคิดล่วงหน้าเพื่อจะทำสิ่งที่ดีงามในสายตาของคนทั้งปวง ใน2โครินธ์บทที่8ข้อ21กล่าวว่า เพราะเราตั้งใจที่จะกระทำสิ่งดีงามที่น่านับถือ มิใช่ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น แต่ในสายตาของคนทั้งปวงด้วย การเปลี่ยนแปลงในการนอบน้อม ความรักและการสู้รบ เลขโรมัน1ในการนอบน้อม โรมบทที่13ข้อ1กล่าวว่า ทุกคนจงยอมนอบน้อมต่ออำนาจเบื้องบน เพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า และผู้ครองอำนาจนั้นล้วนแต่ได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้า อุปนิสัยที่อยู่ฝ่ายธรรมชาติคืออุปนิสัยที่เป็นกบฏ แต่อุปนิสัยที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงย่อมจะนอบน้อม ในการที่เราจะยอมนอบน้อมต่ออำนาจที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งไว้นั้น เราจำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงมาในระดับหนึ่ง พี่น้องหญิงทั้งหลาย ถ้าท่านอยากนอบน้อมต่อสามีของท่าน ท่านจำเป็นต้องถูกเปลี่ยนแปลง ถ้าเรานอบน้อมต่ออำนาจที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งไว้ นั่นก็คือสิ่งที่บ่งชี้ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว เพราะอุปนิสัยและสันดานฝ่ายธรรมชาติของเรานั้นเป็นกบฏ เราเป็นกบฏมาตั้งแต่เกิด และผลสะท้อนโดยธรรมชาติที่เรามีต่ออำนาจ ก็คือการกล่าวว่า ไม่ ดังนั้นถ้าจะนอบน้อมต่ออำนาจ ก็จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่มาจากการเติบโตในชีวิต เหตุฉะนั้นผู้ที่ขัดขืนอำนาจก็ขัดขืนต่อการแต่งตั้งของพระเจ้า และผู้ที่ขัดขืนจะต้องถูกลงโทษ ในวงเล็บข้อ 2 การขัดขืนอำนาจนั้นไม่ใช่เรื่องดีเลย เพราะจะทำให้ท่านถูกลงโทษ ซึ่งการลงโทษนั้นอาจจะมาจากอำนาจนั้น หรืออาจมาจากพระเจ้าโดยตรงก็เป็นได้ ในข้อ 9 เปาโลกล่าวว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจำต้องนอบน้อม มิใช่เพราะความกริ้วเท่านั้น แต่เพราะมโนธรรมด้วย เนื่องจากมโนธรรม เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะนอบน้อมต่ออำนาจโดยการถูกเปลี่ยนแปลง นอกจากนั้นเรายังต้องจ่ายภาษีและชำระอากรให้แก่ผู้ที่เราต้องจ่ายด้วย เราควรยำเกรงผู้ใดก็ต้องยำเกรงผู้นั้น ควรให้เกียรติผู้ใดก็ต้องให้เกียรติผู้นั้น การจ่ายภาษีมีความยำเกรงและให้เกียรติต่อผู้ที่สมควรได้รับนี้ บ่งชี้ว่าเรานอบน้อมต่ออำนาจ เลขโรมัน2ในความรัก อย่าเป็นหนี้ต่อผู้หนึ่งผู้ใดเลย นอกจากการรักซึ่งกันและกัน เพราะว่าผู้ที่รักคนอื่นก็ได้กระทำให้กฎบัญญัติสำเร็จสมบูรณ์ เพราะพระบัญญัติที่ว่าอย่าคบชู้ อย่าฆ่าคน อย่าลักทรัพย์ อย่าโลภ และพระบัญญัติอื่นๆ ล้วนได้ครอบคลุมอยู่ในข้อนี้ คือท่านจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ความรักไม่ทำร้ายเพื่อนบ้านของตน เหตุฉะนั้นความรักจึงทำให้กฎบัญญัติสำเร็จสมบูรณ์ ในวงเล็บข้อ 8 ถึงข้อ 10 พระบัญญัติที่ให้รักนั้นได้สรุปรวมพระบัญญัติข้ออื่นๆไว้ทั้งหมด เราจำเป็นต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานอยู่ในตัวเรา และประทานการเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้เราจนถึงระดับหนึ่ง เราจึงจะมีภาคปฏิบัติของการรักคนทั้งปวงได้ ความรักคือการแสดงออกของชีวิต ความรักไม่ใช่แค่การประพฤติทางภายนอก แต่เป็นการสำแดงของชีวิตที่อยู่ภายใน การพยายามที่จะรักโดยไม่มีการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตนั้น ย่อมไม่ได้ผล ถ้าจะรักผู้อื่นและปฏิบัติตามพระบัญญัติได้อย่างเป็นปกติวิสัย เราจำเป็นต้องมีการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิต และการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ชีวิตธรรมชาติของเรานั้น ไม่ใช่ชีวิตแห่งความรักของพระเจ้า เราจำเป็นต้องถูกเปลี่ยนแปลงในชีวิต เพื่อเราจะมีพระนิสัยแห่งรักของพระเจ้า ให้ไปรักคนอื่นได้ ถ้าเราไม่ใส่ใจที่จะรักผู้อื่น เราก็ไม่จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแต่อย่างใด แต่ถ้าเราอยากมีภาคปฏิบัติของการรักคนทั้งปวง เราก็จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เลขโรมัน3ในการสู้รบ ตอนนี้เราก็มาถึงการเปลี่ยนแปลงในการสู้รบ ซึ่งหมายถึงการสู้รบฝ่ายวิญญาณ ข้อ 11 กล่าวว่า นอกจากนี้ท่านได้รู้กาลเวลาว่า บัดนี้เป็นเวลาที่ท่านควรจะตื่นขึ้นจากหลับแล้ว เพราะว่าเวลาที่เราจะรอดนั้นใกล้กว่าเวลาแรกเชื่อ ความรอดในที่นี้หมายถึงความรอดในระยะสุดท้าย ซึ่งก็คือการที่ร่างกายของเราจะได้รับการไถ่ ความรอดนั้นครอบคลุมทั้งวิญญาณ จิต และร่างกายของเรา ในระยะแรกของความรอดนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้วิญญาณของเราได้บังเกิดใหม่ ในระยะที่สอง พระองค์ทรงให้จิตของเราได้รับการเปลี่ยนแปลง และในระยะที่สามซึ่งเป็นระยะสุดท้าย พระองค์จะทรงให้กายที่ต่ำต้อยของเราถูกเปลี่ยนรูปลักษณะ ให้กลายเป็นกายอันสง่าราศีในเวลาที่พระองค์เสด็จกลับมา ในเล็บฟิลิปปอยบทที่3ข้อ21 เมื่อโรมบทที่13ข้อ11กล่าวว่า เวลาที่เราจะรอดนั้นใกล้กว่าเวลาแรกเชื่อ นั่นหมายถึงระยะที่3แห่งความรอด ซึ่งก็คือการเปลี่ยนรูปลักษณะกายของเรา พูดอีกอย่างหนึ่งข้อความนี้ชี้ถึงการถ่ายร่างกายของเรา หรือถ้าจะใช้ศัพท์อีกแบบหนึ่ง ก็คือฐานะแห่งบุตรที่ครบบริบูรณ์ ซึ่งถูกเปิดเผยไว้ในบทที่8ข้อ19ข้อ21และข้อ23 อาราบิก1เพื่อจะตื่นขึ้นจากหลับ เราต้องตระหนักว่าบัดนี้เป็นเวลาที่จะตื่นขึ้นจากหลับ แม้กลางคืนจะเป็นเวลาสำหรับการนอนหลับ แต่กลางคืนก็ล่วงไปมากแล้วในเล็บบทที่13ข้อ12ดังนั้นเราจึงควรตื่นขึ้น เฝ้าระวังและไม่หลับอีกต่อไป อาราบิก2เพื่อจะถอดทิ้งการประพฤติแห่งความมืด และสวมใส่เครื่องอาวุธแห่งความสว่าง ยุคปัจจุบันนี้เป็นเวลากลางคืน ในเวลาที่องค์พระเยซูเจ้าเสด็จกลับมา นั่นคือยามรุ่งสาง ยุคต่อไปจะเป็นเวลากลางวัน เนื่องจากกลางคืนก็ล่วงไปมากแล้ว และกลางวันก็ใกล้เข้ามาแล้ว เราจึงไม่เพียงต้องตื่นขึ้นจากหลับเท่านั้น แต่ยังต้องถอดทิ้งการประพฤติของความมืด และสวมใส่เครื่องอาวุธแห่งความสว่าง ในเล็บข้อ 12 เรื่องนี้จึงบ่งชี้ถึงการสู้รบ อาราบิก3ดำเนินชีวิตให้เหมาะสมเหมือนอยู่ในเวลากลางวัน เราจงดำเนินชีวิตให้เหมาะสมเหมือนอยู่ในเวลากลางวัน อย่าเลี้ยงเฮฮาและเสพสุราเมามาย อย่าได้ปล่อยตัวตามการผิดประเวณีและการชั่วช้าลามก อย่าแข่งแย่งชิงดีและริษยากันในเล็บข้อ 13 เราต้องทิ้งการประพฤติเหล่านี้ไปให้หมด สิ่งเหล่านี้คือการประพฤติแห่งความมืด ส่วนเราเป็นลูกแห่งเวลากลางวัน อาราบิก 4 สวมใส่พระคริสต์ในข้อ 14 เป็นข้อที่สำคัญมาก แต่จงสวมใส่ด้วยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และอย่าจัดเตรียมอะไรไว้บำรุงบำเรอเนื้อหนัง เพื่อจะปล่อยตัวไปตามราคะตัณหา ในข้อ 12 บอกเราให้สวมใส่เครื่องอาวุธแห่งความสว่าง และในข้อ 14 ก็ให้เราสวมใส่ด้วยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อนำสองวลีนี้มาไว้ด้วยกัน เราจะเห็นได้ว่าตัวขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ก็คือเครื่องอาวุธแห่งความสว่าง นอกจากนั้นวลีอย่าจัดเตรียมอะไรไว้บำรุงบำเรอเนื้อหนัง ก็สอดคล้องกับบทที่ 8 ข้อ 12 ซึ่งเปาโลกล่าวว่าเราไม่ได้เป็นหนี้ของเนื้อหนังที่จะมีชีวิตเป็นอยู่ตามเนื้อหนัง การสู้รบในบทที่ 13 ข้อ 14 เป็นการสู้รบระหว่างราคะตัณหาและพระวิญญาณนั้น เหมือนในคาลาเตียบทที่ 5 ข้อ 17 พระคริสต์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นในวงเล็บ 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 17 ดังนั้นเราจึงต้องสวมใส่พระคริสต์เพื่อจะสู้รบกับราคะตัณหาของเรา การสู้รบในที่นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมารหรือเหล่าผู้ปกครองในสถานอากาศเหมือนในเอเฟโซบทที่ 6 ข้อ 12 แต่เกี่ยวข้องกับราคะตัณหา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องสู้รบด้วยการสวมใส่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นเครื่องอาวุธแห่งความสว่างของเรา การสู้รบชนิดนี้ยังต่างกับการสู้รบในโรมบทที่ 7 ข้อ 23 ด้วย ในเนื้อหนังของเรามีกฎที่ชั่วร้าย ซึ่งคอยสู้รบกับกฎที่ดีซึ่งอยู่ในความคิดของเรา แต่ก็ไม่เกี่ยวข้องกับพระวิญญาณนั้นแต่อย่างใด ส่วนการสู้รบในบทที่ 13 ข้อ 14 คือการสู้รบกับการงานฝ่ายเนื้อหนังแห่งความมืด โดยการสวมใส่พระคริสต์ การสวมใส่พระคริสต์หมายความว่าอย่างไร เราได้รับบัพติศมาเข้าสู่พระคริสต์และอยู่ในพระคริสต์แล้วในเล็บโรมบทที่ 6 ข้อ 4 คาลาเตียบทที่ 2 ข้อ 27 ถ้าอย่างนั้นเหตุใดเราจึงต้องสวมใส่พระคริสต์อีก อันที่จริงการสวมใส่พระคริสต์นั้นหมายถึงการมีชีวิตเป็นอยู่โดยพระคริสต์และดำเนินชีวิตออกซึ่งพระคริสต์ แม้เราจะอยู่ในพระคริสต์เราก็ยังจำเป็นต้องมีชีวิตเป็นอยู่โดยพระคริสต์และดำเนินชีวิตออกซึ่งพระคริสต์ในทางปฏิบัติจริงด้วย เราจำเป็นต้องมีการดำเนินชีวิตประจำวันที่เป็นอยู่โดยพระคริสต์และสำแดงพระคริสต์ออกมา การสำแดงพระคริสต์ในชีวิตประจำวันของเราคืออาวุธที่เราใช้สู้รบกับเนื้อหนัง ในเมื่อการสู้รบในโรมบทที่ 13 ข้อ 14 ไม่ใช่การสู้รบกับมารและสิ่งชั่วร้ายฝ่ายวิญญาณ แต่สู้รบกับเนื้อหนังพร้อมด้วยราคะตัณหาต่างๆของเนื้อหนัง เราจึงจำเป็นต้องมีชีวิตเป็นอยู่โดยพระคริสต์ เรายิ่งมีชีวิตเป็นอยู่โดยพระคริสต์ พระองค์ก็ยิ่งกลายเป็นอาวุธของเราในการต่อกรกับราคะตัณหาแห่งเนื้อหนัง อาราบิก 5 ไม่ได้จัดเตรียมอะไรไว้บำรุงบำเรอเนื้อหนัง เปาโลกล่าวว่าอย่าจัดเตรียมอะไรไว้บำรุงบำเรอเนื้อหนัง เราไม่ควรหล่อเลี้ยงเนื้อหนังด้วยสิ่งใดเลย กรณีนี้บ่งชี้ว่าเนื้อหนังจะยังคงดำรงอยู่ต่อไป ไม่ว่าเราจะอยู่ฝ่ายวิญญาณมากขึ้นสักเท่าไร เนื้อหนังก็ยังคงฟื้นฟูขึ้นมาได้ เนื้อหนังนั้นหิวโหยและอยากได้อาหาร แต่เราจะต้องปล่อยให้มันอดตาย โดยไม่จัดเตรียมอะไรไว้สนองราคะตัณหาของมัน การจัดเตรียมสิ่งต่างๆไว้บำรุงบำเรอเนื้อหนังนั้น หมายความว่าอย่างไร ในเมื่ออนุชนมักจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ยาก ข้าพเจ้าจึงอยากยกตัวอย่างมาบรรยายถึงเรื่องนี้สักเล็กน้อย สังคมมนุษย์ในปัจจุบันนี้ทั้งมืดมนและชั่วร้าย เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆที่ใช้บำรุงบำเรอเนื้อหนัง ลองดูหนังสือพิมพ์ที่แนบรูปภาพและโฆษณาอยู่ข้างในเป็นตัวอย่าง ข้าพเจ้าไม่เชื่อว่าจะมีใครที่อยู่ฝ่ายวิญญาณ ถึงขนาดที่เขาเห็นภาพที่ชั่วร้ายในหนังสือพิมพ์ แล้วก็ยังไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ประสบการณ์ของท่านเองย่อมเป็นพยานต่อท่านว่า เมื่อท่านดูโฆษณาและรูปภาพบางอย่างในหนังสือพิมพ์ เนื้อหนังของท่านก็ถูกกระตุ้น โฆษณาภาพยนตร์เหล่านั้นคือสิ่งที่เตรียมไว้บำรุงบำเรอเนื้อหนัง นอกจากนั้นโทรทัศน์ก็ถูกศัตรูนำไปใช้อย่างมาก เพื่อจัดเตรียมอาหารสำหรับเนื้อหนังที่หิวโหย ข้าพเจ้าไม่เคยพูดเป็นกฎตายตัวว่า คริสเตียนไม่ควรดูโทรทัศน์ แต่ข้าพเจ้าก็พูดจริงๆว่าการหลีกห่างจากโทรทัศน์ย่อมจะดีกว่า อย่าคิดว่าท่านเข้มแข็งมาก สมมุติว่าในบริเวณนี้มีบ่อลึก ถ้าข้าพเจ้าไม่อยากตกลงไปในบ่อ ข้าพเจ้าก็ควรหลีกห่าง ไม่ไปเดินอยู่รอบๆบ่อนั้น ถ้าข้าพเจ้ายังเดินใกล้ๆปากบ่อต่อไป แม้ในวันนี้ข้าพเจ้าไม่ตกลงไปในบ่อ แต่ในอนาคตข้าพเจ้าก็ยังอาจตกลงไปได้ ดังนั้นการป้องกันตัวเองและออกห่างจากบ่อนั้นย่อมจะดีกว่า ทำนองเดียวกัน การดูโทรทัศน์ก็เป็นเรื่องอันตราย ถ้าท่านตั้งใจจะดูโทรทัศน์ ท่านควรอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดดูโทรทัศน์ด้วยกันกับข้าพเจ้า โปรดเป็นหนึ่งกับข้าพเจ้าในวิญญาณในการดูโทรทัศน์ ถ้าท่านอธิษฐานอย่างนี้ ท่านก็อาจไปดูโทรทัศน์ได้ ไม่อย่างนั้นท่านก็น่าจะพิจารณาถึงการเลิกดูโทรทัศน์ ถึงอย่างไรโทรทัศน์ก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ซึ่งศัตรูจัดเตรียมไว้บำรุงบำเรอเนื้อหนัง และสิ่งชั่วร้ายหลายอย่างที่เกิดขึ้น ก็สืบเนื่องมาจากผลกระทบของมัน ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าเคยพูดไว้ว่าเรายากที่จะระบุว่าบทที่ 13 ควรจัดไว้ในช่วงตอนใดของหนังสือโรม บทที่ 13 อาจเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องมาจากบทที่ 12 ก็ได้ ถ้าบทที่ 13 ไม่ได้เป็นข้อความส่วนเดียวกันกับที่กล่าวถึงการดำเนินชีวิตที่ปกติ อย่างน้อยบทนี้ก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ดังนั้นบทที่ 12 ข้อ 9 ถึงบทที่ 13 ข้อ 14 จึงอาจถือเป็นข้อความที่สมบูรณ์ซึ่งกล่าวถึงการดำเนินชีวิตที่ปกติก็ได้ เนื้อหาในบทที่ 12 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 นั้น กล่าวถึงภาคปฏิบัติของการดำเนินชีวิตแห่งพระกายอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เรายังจำเป็นต้องมีการดำเนินชีวิตที่ปกติ อย่างที่บรรยายไว้ในข้อ 9 ถึงข้อ 21 และอาจรวมถึงบทที่ 13 ควบคู่ไปกับภาคปฏิบัติของการดำเนินชีวิตแห่งพระกายนี้ด้วย เราไม่ควรละเลยข้อความที่อยู่ในส่วนนี้ของหนังสือโรม ข้อพระคัมภีร์ทุกข้อที่อยู่ในช่วงตอนนี้ล้วนชัดแจ้งอยู่แล้ว เราจึงไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากนัก ถ้าอนุชนนำข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ไปท่องจำบ้าง พวกเขาก็จะได้รับการช่วยเหลืออย่างมาก เช่น จงให้ความรักปราศจากความน่าซื่อใจคด และจงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว จงยึดมั่นสิ่งที่ดีไว้ และการรักกันฉันพี่น้องนั้น จงรักอย่างอบอุ่น ถ้อยคำเหล่านี้เกือบจะเหมือนกับสุภาษิตแล้ว ถ้าอนุชนนำข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ไปท่องจำ พวกเขาก็จะได้รับการช่วยเหลือให้มีประสบการณ์ต่อการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะทำให้พวกเขาดำเนินชีวิตที่ปกติ เพื่อจะมีภาคปฏิบัติของการดำเนินชีวิตคริสตจักร ถ้าไม่มีการดำเนินชีวิตที่ปกติเช่นนี้ เราก็ยังขาดพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตคริสตจักร ข้าพเจ้าเชื่อว่านี่คือสาเหตุที่เปาโลได้นำเสนอข้อเรียกร้องต่างๆในการดำเนินชีวิตมนุษย์ที่ปกติ ทันทีหลังจากที่เขาได้บรรยายถึงภาคปฏิบัติของการดำเนินชีวิตคริสตจักรไปแล้ว ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้นำเสนอการดำเนินชีวิตที่ปกติได้ดีที่สุดในพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ดังนั้นเราจึงต้องนำข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ไปอธิษฐานและสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน จบตอนที่ 27 การเปลี่ยนแปลงในภาคปฏิบัติของการดำเนินชีวิตแห่งพระกายตอนที่ 3 และในการนอบน้อม ความรักและการสู้รบ จากหนังสือบทเรียนชีวิตโรมโดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านต้องการสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่องานแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย โทรศัพท์ 02 746 5778 หรือ Line @Gospel Bookroom